อย่าปล่อยมือนะครับ เป็นห่วงเป็นใย เดี๋ยวจะหลงพัดหลงเดี๋ยวจะตกน้ำตกท่า โดยความเป็นห่วงเป็นใยจากพี่น้องผู้จัดการแข่งขันพี่น้องทาง บ้านผักกาดหญ้าครับ ผัดกันพูดโอ้ มาแล้วจ้า
เอาแล้วครับไม่หนีไม่รอแล้วเที่ยวนี้พี่น้องกันมาจับตามองดูเที่ยวนี้ขยับไปขยับอยู่เขาจะบอกว่าขิงก็ราคาก็แรงไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์พี่น้องจากท่าตุมจากสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่วันนี้ต้องมาเจอธิดากระดิ่งทองพี่น้องจากอุบลราชธานีที่นามของผู้ที่ผมเอาละไว้เอาละมาตอนนี้เราเปิดผายหงายมือใส่กันมาที่ที่มาไม่มีใครยอมกันแล้วใส่กันมาจ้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 าเลยทีเดียวแล้วจ้า
เอาจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์ด้วยลูกน้ำแดงครับเจอใครมาเจอมาเจอสาวน้อยร้อยหรือลาแม่ขนตางอนที่ดากระดิ่งทองผู้ขี่สูสีเบียดกันมาต่างคนต่างพายต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำไม่มีใครยอมใครตอนนี้โอ้โหดูครับเพื่อเทพศักดิ์สิทธิ์ก้มหน้าก้มตาสับพายออกมาเสื้อสีหลากสีนะก็ไม่ใครใครครับธิดาร้อยดีลาครับแม่สาวกระดิ่งทองแม่สาวกระดิ่งทองเบียดจี้หนีกว่าเทพศักดิ์สิทธิ์หนีออกไปนี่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 เอาธิดากระดิ่งทองตามไปตามก็ไปตามมาธิดากระดิ่งทองตามไปเบียดจี้หนีออกไปแล้วท่านผู้ชม
ธิดากระดิ่งทองพยายามแล้วพยายามอีกจะฉีกตัวขึ้นมาจะทันหรือไม่ทันเอาว่าไงว่าไงธิดากระดิ่งทองธิดากระดิ่งทองแม่ไม่ทำได้เทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์ไม่อยากเทพไม่อยากพูดพยายามขยับดีเทพศักดิ์สิทธิ์พยายามเบียดดีพยายามเบียดฉีกดีกระดิ่งทองเริ่มเบียดจี้เรียบเบียดจี้เรียบเบียดจี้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 มาที่นี่สุดท้ายก็
หัว เข้าเส้นชัย ประกาศผลการแข่งขันเรือในสายสี่ เทพศักดิ์สิทธิ์กับธิดากระดิ่งทองครับ ผลการแข่งขันคณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดงเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
แล้วมาดูเรือฟ้ามหาราชครับท่านผู้ชมอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้ทางไม่ไกลผ่านกันตะลมก็วาลินก็อุบลกันนั่นเอง เอาละครับไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นบ้านพี่เมืองน้องมาลองกันดูว่าวันนี้ศรีเกษเจออุบลเดินชนกันแล้วใครจะจบลงด้วยดีท่านผู้ชม
เจ้าแม่ตะเคียนแก้ว วันที่สิบเจ็ดนั้น ได้แค่อันดับหนึ่งถ้วยขอที่บ้านท่าสามัคคีตำบลเจ้าท่าและวันที่หนึ่งตุลาคมนั้นได้รองแชมป์ระดับที่สามที่สนามท่าวารี และวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาได้รองแชมป์อันดับสองที่บ้านหนองขอนก็แสดงว่าดีวันดีคืนนะครับฟอร์มของตะเคียนแก้ว
ฟังประวัติลำเรือแต่ละเที่ยว ก็ถือว่าสุดยอดนะครับราชาแห่งกีฬาทางน้ำ แต่ที่นี้ลืมไม่ได้ครับท่านผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับสสสและสคล บาทเหรียญห้าเหรียญสิบแบงค์พันพูดของสทศและขอขลอนะครับกระปุกออมสินฟรีและท่านใดที่หิวน้ำก็ดื่มน้ำครับแจกแก้วน้ำฟรีอีกครับและสุดท้ายท่านใดที่ชอบเสื้อสวยๆครับใส่เสื้อสทศสคลเชิญครับแจกฟรีครับที่บูธสทศนะครับและก็สคลครับเชิญครับแจกทั้งกระปุกออมสินแก้วน้ำและก็เสื้อแจกฟรีครับเดินไปปุ๊บได้รับปั๊บจากทีมงานของเจ้าหน้าที่สสสและสคลแจกให้ครับวันนี้ขอบคุณมากมายครับท่านผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนการแข่งเรือขอบคุณครับ
จุดปล่อย พร้อมที่จะออกมา
เอาละครับ
ทำไมมันเป็นกระท่อนกระแท่นอย่างนี้วะเนี่ย
รองแชมป์ลำดับที่สองจากสนามหนองขอนเมื่อวานนี้ก็คือ เจ้าแม่ตะเคียนแก้ว เมื่อวานนี้เอาชนะธิดากระดิ่งทอง แบบเส้นแดงผ่าแปด เป็นจุดวินาทีนะครับอาจารย์ครับต้องถอยประมาณสามเที่ยวเข้าแบบสูสีนะครับเส้นแดงผ่าแปด
ครับผม เออ
นะครับชนะ ธิดากระดิ่งทองมาแต่วันนี้ต้องมาเจอกับหงฟ้ามหาราชมาดูสิว่าความห้าวหาญชาญชัยของหงฟ้ามหาราชจะเจอความเขี้ยวของตะเคียนแก้วใครจะแน่กว่ากัน
โอ้โห ก็ยังออกเอาหรือยังไง
อ๋อ มีการฟาวเรือครับตอนนี้ต้องดูที่กรรมการแล้วครับ เพราะว่าล่องน้ำแดงนี่โผล่มาก่อนแล้วเป็นตะเคียนแก้ว หงฟ้ามหาราชยังอยู่กับที่อยู่กรรมการจะว่าอย่างไร เราก็ต้องดูแล้วครับ ดูได้วิเคราะห์ได้แต่อย่าเพิ่งไปตัดสินใจ
ก็ต้องมาดูที่กติกาแล้วครับว่า มันเป็นอะไรและเกิดอะไรขึ้น
ต้องดูที่กรรมการจากจุดปล่อย
ใช่
นะครับว่า หงฟ้ามหาราชติดขัดที่ตรงไหนตะเคียนแก้วโผล่ออกมาอย่างไร ต้องมาดูก่อนนะครับ เพราะว่าในขณะนี้ตะเคียนแก้วนี่โผล่มาลำเดียวครับมาลำเดียว อยู่ที่กรรมการแล้วครับเพราะว่าเรือ เที่ยวนี้เป็นเรือในสายดีมีเรือเข้าร่วมทำการแข่งขันสามลำตกหนึ่งเอาสองแค่นั้นเอง
ก็รอรู้ผลก่อนนะครับว่า โดยเหตุผลคนใด ตะเคียนแก้วจึงลงมาลำเดียวนะครับ มันต้องมีปัญหาเรื่องเทคนิคนะครับก็ต้องมาดูกันนะฮะ
ครับหลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าแม่คำไหลกับพรเจ้าปู่หอคำครับเรือในสายเอ ซึ่งเลื่อนมาตั้งแต่เมื่อเช้า นำเรือขึ้นไปลอยลำที่จุดปล่อยเลยครับ เจ้าแม่คำไหลกับเจ้าปู่หอคำสิงห์อุบลกับนครเทวีเจ้าปู่เหลียงไหลกับเพชรภูคำเทพพระสุนทรกับเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าเชิญครับ นะครับอีกประมาณแปดเที่ยวนะครับว่าหนึ่งสองของแต่ละสายนั้นเป็นใครใครเจอใครอยู่ที่กรรมการเทคนิคของท่าน้ำ วัดสุปัญญารามบ้านผักกระเจ้าของเรานะครับ
ไม่เข้าท่าเหมือนกันนะครับฝนนะฮะ
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ในเที่ยวเมื่อสักครู่นี้เจ้าแม่ตะเคียนแก้วกับหงฟ้ามหาราช คณะกรรมการยังไม่ได้ตัดสินนะครับเรารอฟังผลช่วงนี้ครับคู่เที่ยวต่อไปนะครับในสาย เอ นั้นเนี่ย เป็นคู่ที่เราเลื่อนมาในการเปิดนะครับก็คือเจ้าแม่คำไหลรับผิดชอบลูกน้ำแดงพอเจ้าปู่หอคำรับผิดชอบลูกน้ำเงินครับอาจารย์ครับ
เอาละครับเจ้าแม่เจอกับเจ้าปู่ เจ้าแม่จะแม่นกว่ากันครับขออย่างเดียวอย่าเป็นเลขเบิ้ลก็แล้วกัน
มาแล้วจ้า
เอาแล้วก็ไม่หลีไม่รอละพี่น้องใส่กันมาอยู่ในทีมโอ้ยใส่น้ำแดงกับสันสาเสร็จกระโดดกระเด็นไปทั่วทิศทั่วแดนเลยทีเดียวกุ้งปลาพยาหอยลมทยอยพาลูกพาหลานลงเข้าฝั่งเสียงไฟดังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างกันต่างคนไม่เหลียวแลกันแล้วคำไหลคำไหลเจอกันจะโมหอคำหอคำกับคำไหลกันจะไปกันจะอยู่ต่างคนต่างมีคำคำไหลกับคำหอหรือว่าหอคำใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาที่ว่าไม่มีใครยอมใครละจ้า
เอาเลยครับจะยอมไม่ยอมไม่รู้นะครับระหว่างเจ้าแม่กับเจ้าพ่อนะเจ้าแม่คำไหลก็ไม่ยอมเจ้าพ่อเจ้าปู่หอคำก็ไม่ยอมต่างคนต่างกินต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างหนีโอ้โหโอ้โหเลยเชิญบอกคุณตลบกบแม่น้ำมาเลยเจ้ากอดคอหอมแก้มกันไปถึงไหนว่ายังไงว่ายังไงยังไม่มีใครได้เปรียบเทียบเปรียบเจ้าแม่คำไหลรับผิดชอบลูกนั้นเนี่ยเจ้าปู่หอคำอุ้ยรับผิดชอบลูกนั้นก้มหน้าก้มตาตั้งพายหงายมือเปิดออกมาแบบไต่ตรงๆแล้วครับท่านผู้ชม
เจ้าแม่คำไหลร้องตะโกนดังๆว่าใต้กูใต้เอาแล้วตามมาแล้วเริ่มตามมาพอเจ้าปู่หอคำพอเจ้าปู่หอคำฉีกตัวหนีมาทันทีไม่หนีได้ไม่รอแล้วไม่ได้สนใจด้วยมันจะรอใครเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยดูดีๆมีเหท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเจ้าแม่คำไหลเบียดขึ้นมาเจ้าแม่คำไหลตีตื้นขึ้นมาตีตื้นขึ้นมาเบียดจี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 จะทันหรือไม่ทันจีมาจีมาจีอยู่ยังจีอยู่แล้วจะทันหรือไม่ทันท่านผู้ชมสุดท้ายก็
หัวเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย การแข่งขันเรือในสายเอ ระหว่างเจ้าแม่คำไหล เจอกับเจ้าปู่หอคำ ผลการแข่งขันนั้นคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือเจ้าปู่หอคำเป็นฝ่ายชนะครับ
และจากนี้ไปครับท่านผู้ชมครับมาดูเรือในสายเอ เช่นกันครับเป็นหน้าที่ของสิงห์อุบลครับอยู่ร่องน้ำสีแดง นครเทวีอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้ของเทพพระสุนทรเจอเจ้าแม่ธรรมเนียมเตรียมความพร้อมเรียบร้อยด้วย เชิญครับ
ลอยมาลำเดียวนั้นนะครับเราต้องไปดูสาเหตุสืบเนื่องจาก อะไรเป็นปัญหาเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเจ้าแม่คำไหลพยัคฆ์ร้ายจากหนามแท่น สุดยอดครับ ฝีพายแต่ละคนนี่รุ่นเก่าก็เยอะ นะครับ เมื่อนั้นท่านกำนันเอาของดีไปฝากเบิร์ดละเด้อมาน้ำบอ <laughs> เอาไปครับ เราผู้ใหญ่พันแท้จากจังหวัดกาฬสินธุ์ที่น้ำดำแล้วก็ ขอชื่นชมและยินดีครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนราชภัฏจากสกลนครบ้านเฮา พยัคฆ์ไล่จากเทือกเขาภูพาน อ่าเมื่อเดนอกแข่งเรือยี่ห้ายี่หกบ่น้องหันแม่บางคนอ่า โคตรหกทวีลาภหกสามสอง นะครับทีมงานของโบตันฐานิตวงศ์กำมลาไสยไอ้หนุ่มราชภัฏมีแต่นักเรียนครับมีแต่นักศึกษา นะครับหาเงินพอได้ค่าเทอม อ้าวเที่ยวนี้ออกตัวมาแล้ว
เป็นหน้าที่ของสิงห์อุบลเจอนครเทวีมาดูรุ่นนี้เที่ยวนี้ไม่ธรรมดาเริ่มเบียดเสียดสีกันออกมาจากเริ่มต้นมาแล้วเริ่มจะแข่งซับมาเริ่มจะแข่งซับมาว่ายังไงสิงห์อุบลสิงห์อุบลไม่ต้องดิ้นต้องร้อนแล้วสู้มาอย่างเดียวสู้แบบสู้ตายถวายแว่นนครเทวีเบียดจีเบียดจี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 ตีคู่กันมาแล้วท่านผู้ชม
เอาละจะกี้ไปไหนไปว่ายังไงครับมาว่าไงสิงห์อุบลสิงห์อุบลกับนครเทวีสิงห์อุบลรับผิดชอบลูกน้ำสีแดงนะนครเทวีรับผิดชอบลูกน้ำมันโอ้โหใส่กันแบบเต็มใส่กันแบบระเบิดเถิงดูด้วยสายตาเปล่าตอนนี้หัวกลางท้ายแต่แบบไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างนี่นครเทวีก็ไม่ยอมสิงห์อุบลก็ไม่ยอมคู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีโอ้ยแบบทำคุณตลบกบแม่น้ำไปเลยครับท่านผู้ชมว่ายังไงสิงห์อุบลสิงห์อุบลก็ไม่ยอมนครเทวีเบียดจี้หนีออกไปแล้วท่านผู้ชม
เอาแล้วครับกี่มีกี่มีสนใจและพี่น้องใส่กันมาที่นี่ที่ว่าหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายบนปีสียากระชากแหลงแสงมาสิงห์อุบลกับนครทีวีคู่กี่สูสีน้ำมันกับน้ำมันขยับมากันอยู่เอาละไว้เอาละว่าหรือทุกสองลำตัวนี้คุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างกินต่างกินต่างแก่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างหลีต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างกันกันมาเต็มที่บนพี่กี่กันมาไม่มีใครยอมใครและสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย
ปาติโทขย้อนเขาเจ้าใส่เสียสีเดียวกัน ไพ่กับไพ่คือกัน เขากับเขาพร้อมกัน ผู้ที่ตายมันบักภาคบัน ก็จะไพ่มาแบบนี้แต่หัวไข่หัวใจสิไว้
รอดูผลการตัดสินครับท่านผู้ชม โอ้โหถือว่าสู้กันแบบสู้กายถวายแหวนจริงๆฮะ ไม่ลดลาวาศอกให้กันเลยครับเมื่อกี้ ต้องยอมรับฝีพายทั้งคู่ครับ
ลำดับต่อไปครับในการประกาศผลการแข่งขันครับในเรือในสายเอระหว่างสิงห์อุบลกับนครเทวี คณะกรรมการเส้นชัยครับรวมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นนครเทวีเป็นฝ่ายชนะครับ
โอ้โหถือว่าเที่ยวเมื่อกี้แฟนๆนี่นั่งไม่ติดเก้าอี้ทีเดียวครับโยกตามทีเดียว ผลก็คือนครเทวีเป็นฝ่ายชนะ มาดูเที่ยวต่อไปเป็นเรือในสายบีครับท่านผู้ชมเป็นหน้าที่ของเจ้าปู่เหล็กไหลร่องน้ำสีแดงเรือเพชรภูคำครับร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอา